สวัสดีครับพบกับผมช่องพายส่งสเด็จน้านะครับผม วันนี้ก็จะ มา ให้อาหารยายทองคำกับแม่สาวน้อยนะครับผมวันนี้จะเป็นคู่ของยายทองคำนะครับผม แล้วก็อันนี้เป็นคู่ของแม่สาวน้อยนะครับผม ยายทองคำก็จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม สลากนี่ <coughs> บ่ไหวนัก อาหาร
หลายอย่างนะครับผม มีมันแก้วนะครับ มีแตงโม
อันนี้เป็นบุฟเฟ่ของยายทองคำนะครับผมอาทิตย์ละครั้งนะครับผม
มีข้าวโพดนะครับ ข้าวโพดนะครับ
กับแม่สาวน้อยนะครับผม
มีมันแก้ว
มาดูว่าแม่สาวน้อยจะกินอะไรบ้างนะครับผม
แตงกวานะครับให้คุณยาย ทำได้กินนะครับผม
แม่สาวน้อยจะได้กินแตงโมนะครับผม แตงกวาแล้วก็ ข้าวโพดนะครับข้าวโพดหมดอย่างเดียวนะครับดูในมือ มีแตงกวาข้าวโพดแล้วก็มันแก้วแล้วก็แตงโมนะครับผม แม่สาวน้อยก็ได้กินเยอะนะครับผม แต่ตัดไม่ได้ชิ้นใหญ่ครับชิ้นเล็กนะครับผม อันนี้ก็จะเป็นคอยาทคำนะครับผม จะตัดเป็นชิ้นเล็กๆนะครับผม ครึ่งนึงก็ตัดอีกนี่นะครับผม
อืมแต่ไปคิดเล็กๆนะครับ
ครับผม
คุณอาร์ต
ครับผม อันนี้คนก็กินได้ครับกินบ่
บัวบัว ไม่กินไม่กินครับ
อืมแซ่บ
แต่แต่
คนก็กินได้นะครับผม
อ๋อ เหมือนว่าคุณยายอ้วนขึ้นนะครับ กินอาหาร เม็ดอาหารบำรุงใช่ไหมเอาน้องอาร์ต
ครับผมเป็นอาหารบำรุง แบบพิเศษครับมียาหวานผสมนะครับผม
ผสมกับข้าวต้มใช่ไหม
เป็นข้าว
ข้าวที่เราหุง
ข้าวหุงข้าวสุกครับ
ข้าว
แล้วก็อาหารเม็ดแล้วก็ลำครับผม แล้วก็กล้วย
แล้วก็กล้วยผสมไปด้วยนะ
กล้วยสุกครับผม
คุณยายก็จะ กินนะครับ
อันนี้อาบน้ำเสร็จครับผมเพิ่งอาบน้ำเสร็จแล้วก็เล่นขี้ดินนะครับผม นะรอยเตะดินใหม่ๆนะครับผม ใช่ผมก็อาบน้ำมาพร้อมยายทองคำนะครับผม ไปอาบน้ำอยู่ตรงนู้นนะครับผม อ่างกุชชี่นะกุชชี่ของพีเตอร์นะครับผมของป้าเพครับ ของแม่ดอกรักนะครับผม
นะครับผมไปเล่น ที่บ่อน้ำ โอเค นะครับผม เจอกันนะครับ
แต่ผมไม่ได้ถ่ายนะผม ผมถ่ายได้แป๊บเดียวแล้วก็มันก็ตัดนะผมคลิปมันก็ตัดไปเลยนะครับผมความจำเต็มเมมเต็มนะครับผม
อ่างน้ำส่วนรวมนะครับผม ต่างแม่สาวน้อยเล่นได้นะครับจะเป็นทองคำเล่นได้ครับผม
ครับผมเป็น สถานที่สาธารณะครับผม
ครับ
บ่อน้ำประเพนะครับ <laughs> ช้างตัวไหนเดินผ่านก็สามารถเล่นได้นะครับผม
ได้ครับ ครับผม ไอ้ที่ขี่ช้างแวะผ่านมาก็เล่นได้นะครับ
<laughs> บริการชั่วโมงละร้อยหยอกหยอก <laughs> ฟรีฟรีครับฟรีครับ
นะครับผมฟรีนะครับให้เล่นฟรีนะครับ
บริการนะครับบริการแบบช้างคลายร้อนนะครับผมช้างใครเดินผ่านไปผ่านมาช้างร้อนก็มาเล่นน้ำสระเราได้นะครับผม
ก็ขอขอบคุณนะครับผม
ชั่วโมงละร้อยครับผม
ขอบคุณที่
เดี๋ยวครับเดี๋ยวครับฟรีครับผม
ดรช่วยนันนะครับผมที่ ได้ทำอ่างน้ำให้นะครับผม ให้คะแนนมาทำอ่างน้ำให้นะครับใคร ช้างได้เล่นนะครับผม หรือว่าจะเป็นยาทองคำนะครับหรือจะเป็น
คลิปนี้ก็อาจจะไม่นานนะครับผม
ปลาแพรนะครับ ดอกรักให้เล่นนะครับผมหรือจะเป็นเชือกนะครับผมที่
เดี๋ยวเราติดเดี๋ยวเราดูครับว่าจะได้กี่นาทีครับผม
ขอขอบคุณท่านดรชยานันท์มากนะครับผม ก็ วันนี้ก็ในช่อง
นี่พี่เต้ก็มาถ่ายแล้วนะครับผม
อย่าลืมนะครับกดไลค์นะครับแชร์
ถ่ายคลิปเสร็จแล้วก็จะไปโดดน้ำนะผมโดดสระนะครับผม
ติดตามนะครับผม กระดิ่งนะครับให้ช่องเรา
อากาศร้อนนะครับผม
ช่องครอบครัว ทางช่องเสด็จน้องอาร์ตนะครับผม
ป้าเพก็อยู่ในร่มนะครับย้ายไปอยู่ในร่มนะครับผมแม่ดอกรักก็อยู่ในร่มนะครับผม
ครับ
ตอนเช้าแม่ดอกรักแม่ป้าเพจะมัดอยู่ใกล้ๆแม่ดอกรักให้ลงลงใหม่นะครับผม คำเดชมันก็ส่งมานะครับผม ตอนนี้ก็ต้องย้ายไปอยู่ข้างนู้นเพราะว่ามันมีลูกไม้นะครับผม ครับผมต้อง ตั้งนะครับผม เดี๋ยวก็จะดู ว่าแม่สาวน้อยกับยายทองคำใครจะกินหมดก่อนกันนะครับผม อ่าก็จะตั้งกล้องประมาณนี้นะครับผม อ่าเห็นชัดเลยนะครับผมทั้งสองเชือกเลยนะครับผม กดกันดีๆก็ ครับผมเมื่อกี้ผมก็ไปเดินสำรวจมาแล้วนะครับผมแม่ดอกรัก แม่สาวน้อยจะกินหมดแล้วนะครับผม อีกสักครู่แล้วก็จะเอาถังออกครับแล้วก็จะได้แล้วก็ได้โยนหญ้าไปไว้นิดนึงครับผม เพื่อจะให้เขากินนะครับผม หลังจากกินของหวานเขาก็มักจะกินหญ้านะครับผมแม่สาวน้อย ยังกินมาหมดเหลือหน่อยๆ ครับผมคลิปนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับผมถ้าใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ตกันด้วยนะครับเดี๋ยวเราติดตามคลิปหน้านะครับผมว่า จะเป็นคลิปอะไรนะครับก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งนะเพื่อได้รับการแจ้งเตือนใหม่ๆจากช่องพายส่งเสด็จน้องอาร์ตด้วยนะครับผม สำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวไปก่อนนะครับผมขอบคุณครับ สวัสดีครับผม